สวัสดีครับ พบกับช่อง Manitbanna ครับทุกคน FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะครับ มื้อนี้มานาครับพี่น้อง เลยมาเบิ่งหม่องเก่าที่เฮาเคยเก็บนะครับ นี่ครับ ป่าหญ้านี่ครับ มื้อนั้นเฮาเก็บไปนี่ประมาณโลกว่าๆ เกือบ 2 โลครับทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้ออีกครับ นี่ครับ นี่ เอาถุงมาด้วยครับทุกคน มื้อนี้ เอาจักเต็มถุงก็พอนะครับ นี่ นี่ครับ มันเป็นแตกแบบนี้ นี่ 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 นี่ครับ เก็บเลยครับพี่น้อง นี่ครับ FC ทุกท่านนะครับ เห็ดเผาะจะอยู่ราคาที่โลละ 390 รวมส่งนะครับทุกคน แต่ว่ามันบ่มีของนะครับ นี่ครับ ของไม่เยอะนะครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง เก็บม่วน เก็บม่วน นี่ครับทุกคน โอ้ กำลังอ่อนๆ เลยครับ อีกแตกหนึ่ง ดูดู ดูดู ดูดูนะครับ มานาทีไรต้องรีบแวะมาครับ มาเบิ่งนะครับ ได้สี่ดอกแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ มันจะนูนนูนนูนขึ้นมาแบบนี้เลยครับ นี่ เห็ดธรรมชาติครับ ไม่ได้เพาะนะครับ มันเกิดเองนะครับ มันมีเชื้อใบ นี่น่าจะแก่แล้วมั้ง แก่แล้วครับ เพราะว่ามันไม่ลื่นครับ นี่ครับ ไอ้ที่แก่ผิวมันจะไม่ลื่น ส่วนไอ้เนี้ยมันจะลื่นครับ ผิวลื่น อันที่แก่บ้านมานิตจะไม่กินนะครับทุกคน จะกินเฉพาะไอ้ที่อ่อนๆ เพราะว่าเราก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ปกติบางคนเขาก็กินครับ แบบนี้น่าจะแก่แล้วครับ นี่ ก็จะเป็นสีดำให้เขาเกิด ให้เขาเป็นเชื้อนะครับ ปีต่อไปนะครับ สปอร์เห็ด นี่ครับฝั่งนี้ เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่ตรงไหนนะ ตรงไหน ตรงไหน นี่ครับ อันนี้อ่อนอยู่ อ่อนก้ำกึ่งนะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน อ่อนครับ นี่ อ่อนอ่อน อ่อนไม่อ่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเช็ค อันนี้น่าจะแก่แล้ว นี่ อันนี้น่าจะอ่อน เพราะว่ามันลื่นครับ ผิวมันลื่น อันนี้ผิวไม่ลื่นนะครับ มันก็จะมีประมาณสองสามรุ่นนะครับ เห็ดทยอยออก เราไม่ได้มาเก็บนะครับ ช่วงที่เห็ดออกเยอะๆ เราก็ไปเก็บตามป่า ก็เลยไม่ได้มาดูนาตัวเองนะครับ นี่น่าจะแก่แล้ว นี่ครับ บางคนเขาก็จะเอาอันดำๆ ออกนะครับ ดำๆ ข้างใน ก็กินได้ ข้างในดำๆ ข้างในเขาก็จะไม่กินนะครับ ก็จะกินผิวที่เป็นกรอบๆ อะครับ นี่ครับ มันก็จะออกแบบนี้ พวกนี้น่าจะออกนานแล้วนี่ นี่ครับ แก่แล้ว เพราะว่าที่ว่ามันน่าจะออกนาน เพราะว่ามันแตกไม่สูงนะครับ แตกเตี้ยๆ แบบเหมือนแบบออกนานแล้วฝนโดนฝนแล้วแบบ เขาเรียกอะไรนะ ฝนมันจะทำลายแตกอะครับ เขาเรียกอะไรเนี่ย เออ นั่นแหละครับ นี่ครับ มันจะแตกต่ำๆ ต่ำๆ ติดดินเลยครับ นี่ครับ เมื่อกี้มาเจอตรงนี้ก่อนนะครับ แรกๆ วิ ขอโทษครับทุกคน มีอ่อนๆ อยู่ครับ เห็ดกำลังอ่อนๆ อยู่ มีน่าจะแก่ละ อ่อนนี้มีห้าดอกครับ ถ้าโพสต์เฟซบุ๊กแป๊บเดียวนี่ขายหมดเลยนะครับทุกคน เพราะว่าช่วงนี้มันหายากแล้ว หากินยากแล้ว มันจะออกเฉพาะที่บางที่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ออกทั่วไปแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เรามีพื้นที่ที่มันเหมาะสมนะครับ เริ่มหายากแล้ว นี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ครับ อู้ นี่ แต่กำลังแตกขึ้น นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่กำลังแตกขึ้นเลย เป็นแตกๆ นะครับ ที่เรียกแตกมันก็เป็นแตกๆ นะครับ ดินแตกแตกๆ นะครับ ได้มาละ ถึงจะไม่เยอะแต่ก็เก็บม่วนครับ นะครับ อีกป่าก็กว้างนะครับทุกคน ก็จะหาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้หาเลยรอบนี้ แล้วก็จะหาไปใกล้ๆนี้ก่อน ชอบออกตรงป่าหญ้ารกๆเนาะ อันนี้เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับทุกคน เราซื้อมาปลูกหลายปีแล้วครับ 3 ปีได้แล้วมั้ง 3-4 ปีแล้ว ก็จะไม่งามแล้ว ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เอาไว้ตัดเลี้ยงวัว นี่ครับ มีอีกไหม มีอีกไหม นี่ครับ มีอยู่ดอกหนึ่ง อ่อนอยู่ครับ เราจะลองหาที่ที่ยังไม่ออกดูนะครับ มันจะออกหรือเปล่า เราจะออกไหม แถวนี้ยังไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่าดินค่อนข้างจะแข็งนะครับ ต้องมีคนบ่นนะว่ามันสายแน่นอน <laughs> เวียนหัวแน่นอนนะครับ แถวนี้จะเป็นที่แรกๆที่เราเห็นนะครับว่ามันออก นี่ครับ ดอกหนึ่งครับทุกคน นี่ครับ มันกำลังแตกขึ้นครับ แตกเล็กๆครับ นี่ครับ อึ๊บ นี่ครับ กำลังดอกน่ากินเลยครับ แบบนี้ ดอกน้อยๆ ตรงนี้เป็นที่ที่เราเก็บไปชุดก่อนครับนี่ เขาก็จะแตกขึ้นใหม่เรื่อยๆ ถ้าดินมันชุ่มครับ งามปะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เราก็จะหาไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับทุกคน เก็บทุกวันยังได้แก่ครับทุกคน นี่ครับ ขนาดมาเก็บบ่อยก็ยังได้แก่ที่มันเต็มอยู่ครับ นี่ครับ มีแต่แก่ๆทั้งนั้น มันไม่ใช่ว่าจะหาเจอทุกดอกนะครับ นี่ ก็จะดูอันนี้อ่อนอยู่ นี่ครับ นี่น่าจะแก่ครับ นี่แก่ ก็จะไม่เอานะครับ น่าจะเป็นช่วงที่ฝนตกหนักๆอะครับ เรามองไม่เห็นนะครับ ก็เลยได้แก่ ไม่มาเพิ่มสองดอก เราก็ได้เริ่มได้พอป่นแล้วครับ ไปแกงใส่ผักติ้วหน่อยๆ โอ้ น่ากินครับ เห็ดธรรมชาติ เห็ดที่เกิดกับดิน เห็ดที่กินได้นะครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ไปเอาไปล้าง เวลาล้างก็แช่น้ำสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เอาใส่สวิงนะครับ ตาข่ายหรือตาข่ายอะไรก็ได้ แล้วก็เอาขูดกับตาข่ายครับ มันจะออกง่าย ถ้าเราเอาช้อนขูดมันจะนาน ถ้าเห็ดเราเยอะเนี่ยจะใช้เวลานานมาก เลยใช้แบบสวิง จะเร็วนะครับ ตรงนี้หญ้าเยอะๆนี่น่าจะมีอยู่ เนี่ยมองไม่เห็น นะครับ เริ่มลงเนินแล้ว
คุบอีหยัง
ฮะ
เจ้าคุบอีหยัง
คุบเห็ด คุบหาเห็ด ไม่รู้ว่ามันมีตรงไหน หาเบิ่งบุ้ง หาเบิ่ง นี่ห้อยหน้าเก็บชุดก่อน ส่วนมากเฒ่าไหม ขนาดเฮาเก็บซุมื้อก็ยังเฒ่าอยู่ นี่ครับ กำลังแตกขึ้น โอ้ย นี่ครับ แตกเห็ดเผาะ เป็นดินเหนียว นี่ นี่แตกหนึ่งครับ นี่ครับ มันเป็นดินเหนียว บุ้งเอามีดมาให้น้านะบุ้ง มีดกับถุง มีดวางอยู่แถวพุ้นละ มันแกะไม่ได้ครับทุกคน นี่มันแตกอยู่ในดินเหนียวๆ เอามีดมาแกะเอา
ใช้มีดนะ
มีดวางอยู่แถวพุ้นละ ไม่รู้ว่าไหนแตกเห็ด อันไหนแตกดินแล้วนี่
แตกอย่างไร
ดินมันแตก เอาถุงมานำ เอามีดมา แม่บ่ทันกลับบ่
บ่
มา หาเบิ่ง นี่ครับ แล้วก็จะเอามีดแงะ แตกอันไหนสงสัยนะ เห็นบ่
แตกอิหยัง หลายซะเหลือเกิน
หลายซะเหลือเกิน นี่ครับ ติ้งบุ้งเห็นบ่ มันหายากจังซี่ล่ะ มันลายตา นี่ นี่ บุ้งมาเก็บนี่ นี่ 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 ลายแตกเลยนี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม ให้เก็บ ให้เก็บ ต้องงัดข้างล่าง อย่าให้มันแตก นี่ครับทุกคน เก็บอีก กำลังแตกขึ้นใหม่ หมู่นี้สิอ่อนอยู่ แตกนี่ แกะเอาข้างๆ อย่าไปแกะโดยตรง โดยตรงมันจะแตก
แข็งแท้ว่ะ
ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง นี่ครับทุกคน หาเบิ่ง หาเบิ่งอีกบัดนี้ มันดินแห้งเนาะ มันก็เริ่มแตกขึ้นใหม่ โอ้ย ปวดหลัง มื้อนั้นน้าได้เก็บได้ข้างๆ นี่พร้อมมา ข้างๆ ปีนั้นเทิงนี่ก็ออกเด้นี่ นี่ไง แตกเต็มอยู่ นี่ครับทุกคน ปีก่อนมันเคยออกนะครับ ตรงนี้ นี่หิวข้าวแล้วท้องฮ้องแล้ว นี่กำลังอ่อนๆ เลย นี่ครับ มีส่ำนั้น หญ้าโคตรรกเลย นี่บ่ นี่ครับทุกคน ได้มาสี่ดอก ไป มื้อนี้ก็คงสิประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเทิงโคกอีกหม่องหนึ่งนะ น่าจะไปเบิ่งเทิงโคกอีกหม่องหนึ่ง หม่องที่น้าได้เก็บตลอด อันนี้คือในคูหนองครับทุกคน นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เทิงโคกครับ ครับทุกคน มาอีกที่หนึ่งครับทุกคน นี่ครับ กำลังแตกขึ้นเลยครับ ตึ๊ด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  นี่ครับ ดอกน้อยๆ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง มีไหม มีไหม มีเยอะไหม อุ้ย อันนี้เป็นดอกเฒ่าเพิ่นนะครับ อุ้ยล่ะ นี่ครับทุกคน มีอีก มีอีกครับ กำลังแตกงามๆ ครับ นี่น่าจะอ่อนหรือเปล่า แก่ นี่ครับ ไม่แก่แล้วมั้ง ตอนนี้ยังไม่แก่ครับ เราสังเกตจากดินนะครับ ดินที่เขาดันพื้นขึ้นมาครับ ถ้าดินมันเก่าๆ ก็มีโอกาสที่จะแก่ครับ ถ้าเป็นดินใหม่ก็จะอ่อนนะครับ นะครับทุกคน แบบนี้อ่อนแน่นอน คือมันยังเหลือร่องรอยที่เป็นดินอยู่ครับ อุ้ย แก่ปะ <laughs> นี่ครับทุกคน นี่ นี่อ่อน พอดีกินนะครับ นะครับ เขาโดนฝน แก่แล้ว มีอีกบ่ น่าจะหมดแล้วมั้งครับทุกคน อู้ นี่ครับ ข้างบน ข้างบนก็มี นี่ครับ ผมนึกว่าไม่ใช่ นี่ครับ เยอะเลย นี่ครับ แก่หรือยังเนาะ น่าจะแก่แล้วมั้งนี่ เสียดายแท้ แก่หมดแล้ว ดำหมดแล้วครับ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อครับ ทำไมเราเจอกันช้าไปเนี่ย พ้อกันตอนเฒ่าครับ โอ้ย แก่หมดแล้วครับ นี่น่าจะแตกหนึ่งเหมือนกัน เมื่อก่อนผมก็มาเดินหาอยู่นะครับทุกคน แต่ตรงนี้มันดินมันโลม ดินมันแบบ มันเป็นดินที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ ดินมันหลายชั้นนะครับ ถ้าฝนตกมันก็จะมองไม่เห็นแตกแล้ว นี่ โอ้ ปล่อยไว้ เป็นเชื้อ เป็นเชื้อ ดินเขาจะขุดง่ายครับ มันก็จะออกลึกครับ นี่ ภายนอกดูเหมือนแข็งๆ แต่ข้างในขุดง่ายครับ ถึงว่า ตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูที่ใหม่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน มาเดินหาข้างบนครับ นี่ได้ดอกใหญ่มาดอกหนึ่ง นะครับ ดินมันงามมากเลยครับทุกคน เหมาะสำหรับการออกเห็ดมาก แต่เราไม่เคยได้สังเกตเลยนะครับ ไม่ได้ขึ้นมาดู นี่น่าจะแก่แล้ว เดี๋ยวเรารออีกรอบหนึ่ง เขาคงออกอีกครับ นี่ครับ ดินนุ่มๆมากเลย เวลาเหยียบลงไปเนี่ย จะได้ดอกงามมาดอกนึงครับ ดอกที่ยังไม่แก่นะครับ เมื่อกี้ก็ขุดดูตรงนี้ก็แก่เยอะเหมือนกันครับนี่ ผมก็ขุดดูตรงนี้ ก็มีไอ้ที่ไม่แก่ก็เลยหาดูครับ แล้วก็มาเจอตรงไหนนี่นี่นะครับ กำลังแตกอยู่ น่าจะยังอ่อนอยู่ อ่อนอยู่ครับ มันอยู่ริม ริมเขาเรียกอะไรนะ ริมหน้าผาอะไรมั้ง ริมที่เขาขุดดินนะครับทุกคน นี่ได้มากำหนึ่ง โอ้ รอยเยอะเลย รอยแก่เยอะเลย ดูข้างบนนี้ เป็นอย่างไรเนาะ มีไหม ไม่มีครับ ก็ได้มาเยอะพอสมควร